edsheeran เซอร์ไพรส์แฟนสวมเสื้อช้างศึกขึ้นคอนเสิร์ต edsheeran สร้างเซอร์ไพรส์ให้กับแฟนชาวไทย ด้วยการสวมเสื้อทีมฟุตบอลทีมชาติไทยทำการแสดงในคอนเสิร์ต edsheeran Mathematics Tour Bangkok 2024 ที่สนามราชมังคลากีฬาสถาน โดยผู้ใช้ทวิตเตอร์ทีม edsheeran ได้โพสต์ภาพศิลปินเจ้าของเพลงดังอย่าง Perfect Photograph Shape of You เป็นต้น ในชุดทีมฟุตบอลทีมชาติไทย พร้อมกับระบุข้อความว่ามาไทยก็ต้องใส่เสื้อช้างศึกสินะ ถูกต้อง ซึ่งแน่นอนว่างานนี้ก็ได้ใจแฟนคลับไปเต็มๆ และขอชื่นชมในตัวหนุ่ม edsheeran จริงๆ ที่สามารถ performance ได้เป็นอย่างดี เรียกได้ว่าสะกดคนดูได้เป็นอย่างดีจริงๆค่ะ เพราะมากับกีตาร์คู่ใจหนึ่งตัว ก็สามารถทำโชว์ออกมาได้เป็นอย่างดี และได้ใจแฟนคลับทุกคนไม่มีบ่นไม่มีเหนื่อยเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งนอกจากจะใส่เสื้อช้างศึก ฟุตบอลทีมชาติไทยของประเทศไทยแล้วก็ต้องยอมรับนะคะว่า การเลือกแต่ละเพลงของหนุ่มเอ็ดช่างทำให้แฟนคลับทุกคนร้องตามได้เป็นอย่างดีจริงๆค่ะ รวมไปถึงคนที่ได้เห็นหนุ่มเอ็ดตามข้างทางต่างๆ ก็ชื่นชมในความน่ารักและความเป็นกันเองของหนุ่มคนนี้เสมอนั่นเองค่ะ ฉะนั้นตกหลุมรักหนุ่มเอ็ดเยอะๆเลยนะคะ
สำหรับใครที่ชื่นชอบข่าวบันเทิงซุบซิบดาราแบบนี้ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจ ให้น้อง Last Drop News ด้วยนะ พร้อมจะเสิร์ฟข่าวมาอัปเดตเรื่อยๆ ให้ไม่ตกข่าวทุกเทรนด์เลยจ้า